สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อหารือเกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยในเรื่องของภาระจำยอม กรณีที่ดินที่ติดภาระจำยอมเนี่ยจะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้มีหนังสือที่กคหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ทับ สอง สองหกสองห้า ลงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการชี้แจงในประเด็นนี้นะครับ กรณีที่ดินที่ติดภาระจำยอมเนี่ยนะครับประเด็นสงสัยนะครับ ถือเป็นที่ดินที่กฎหมายห้ามมิให้ทำประโยชน์และได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามกฎกระทรวงกำหนดทรัพย์สินที่ได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือไม่ คำชี้แจงในเรื่องนี้นะครับที่ดินที่กฎหมายห้ามมิให้ทำประโยชน์ตามข้อวงเล็บสิบแห่งกฎกระทรวงเนี่ยมีเจตนารมณ์เพื่อยกเว้นภาษีให้แก่เจ้าของที่ดินที่ไม่สามารถนำที่ดินของตนเนี่ยไปให้ใช้ประโยชน์อันใดได้อันเป็นผลมาจากกฎหมายสั่งห้ามทำประโยชน์ไว้ ขณะที่ ในขณะที่มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยกำหนดให้อสังหาริมทรัพย์อาจต้องตกอยู่ในภาระจำยอมอันเป็นเหตุให้เจ้าของเนี่ยต้องยอมรับกรรมบางอย่างซึ่งกระทบถึงทรัพย์สินของตนหรือต้องงดเว้นการใช้สิทธิ์บางอย่างอันมีอยู่ในกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินนั้นเพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่นดังนั้นเนี่ยเจ้าของที่ดินที่ติดภาระจำยอมยังคงสามารถนำที่ดินดังกล่าวเนี่ยมาใช้ประโยชน์ภายใต้เงื่อนไขที่จำกัดได้จึงไม่เข้าข่ายเป็นที่ดินที่ได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในกรณีที่มีกฎหมายกำหนดห้ามมิให้ทำประโยชน์ตามวงเล็บสิบของกฎกระทรวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อสรุปนะครับในข้อหารือนี้นะครับว่าที่ดินที่ติดภาระจำยอมเนี่ยจะได้รับการยกเว้น ในเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือไม่นะครับ คำชี้แจงก็คือไม่เข้าข่ายเป็นที่ดินที่ได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับ